สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็มาตัดผักนะคะ วันนี้ก็มาตัดผักตื่นตั้งแต่ 2:30นะคะ มาตัดผัก 3:00นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตดูนาฬิกาก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ 5:40นะคะ ทุกคนมาตัดผักตั้งแต่เช้านี้ก็มีไฟฉายมาด้วยนะคะ ไม่ได้ไปส่องกบนะคะ แต่ว่ามาตัดผักนะคะ นี่ก็บรรยากาศที่สวนผักนะคะ ทุกคนนุ่นก็เริ่มตัดไปตั้งแต่ 3:00นะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนตัดมา เริ่มตัดมาจากทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ ไปทางด้านนี้นะคะ นี่ก็เต็มรถแล้วนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็มีนุ่นก็มีถังน้ำนะคะสำหรับใส่ ไว้ฉีดเวลาล้างผักนะคะนี่เป็นกล่องเปล่านะคะ ที่ทำไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคน นี่คือใส่เต็มแล้วนะคะ ทุกคนเต็มรถแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เต็มรถนี้ก็จะประมาณ50ลังนะคะ ทุกคนหนึ่งลังก็มีประมาณ15ต้นนะคะหนึ่งลังก็จะมี15ต้นนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ทุกคน
そうですよね。やっぱりね、もう、まあ、お客さんも大事ですけれども、
อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะ
一緒に入ってもらう、ちょっとチームになってもらうみたいな、いいですよね。
本当におっしゃる
いや、その僕らの夏果て
มันก็เดินลำบากนิดนึงนะคะ ทุกคน
当たり前にあって当然だと思ってましたけど、それがだんだん手に入らなくなって、だんだん貴重品みたいになって
ก็
もう当たり前の文化が壊れていく
นี่นะคะ
いや、もう本当にね。
นี่จะเป็นรถที่สำหรับเข็นนี้นะคะ ทุกคน
プロジェクト素敵だと思います。
เวลาตัดผักนะคะ
高尾さんにお話を
แล้วก็จะเอาผักใส่ทาง
ここで一曲
เอากล่องใส่รถนี้นะคะ ทุกคน
DaBaby の Levitating。
แล้วก็เอากล่องใส่แล้วก็เอาผักใส่นะคะ แล้วก็จะมีที่ฉีดน้ำนะคะ อยู่ทางด้านนู้นนะคะ อันนี้ก็คือการ ตัดผักแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะนุ่นก็ ตัดแล้วก็ ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผักนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ หนึ่งต้น หนึ่งต้นที่ตัดนะคะทุกคน ผักสลัดนะคะ หนึ่งต้นที่ตัดนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็หัวเท่านี้นะคะ เอาใส่ลงไปในกล่องนะคะ 15 ต้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ฉีดน้ำสำหรับล้างผักนะคะทุกคน แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ฉีดล้างอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะล้างยางออกนะคะ เวลาเราตัดผักมันก็จะมียางใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างออกเพื่อผักจะได้สดนะคะ จะได้ไม่เหี่ยวนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดผักก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ